สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีนะคะ นี่เป็นส่วนแบ่งของแม่มะลิเมื่อคืนนี้นะคะ คุณแม่จ๋าดูแม่มะลิเรานะคะ ลูกควานพามาแล้วนะคะ แม่มะลิคนงามนะคะ รีบเลยนะคะ คุณแม่จ๋าลูกควานพามาทานส่วนแบ่งนะคะ ดูแม่มะลินะคะ รีบวิ่งนะคะ แม่มะลิวิ่งมาอย่างเร็วเลยนะคะ วิ่ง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 นะคะ วิ่งมาทานส่วนแบ่งนะคะ คะแนนของคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญนะคะ พ่อพระนะคะ ท่านก็มาเมตตานะคะ ช่วยปิดร้านให้คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลิแล้วก็คุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ เมตตาคุณยายนะคะ ปิดร้านให้คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ คุณยายก็หอบใหญ่เลยนะคะ คุณแม่จ๋าคุณยายนะคะ หิวอย่างแรงนะคะ หอบใหญ่เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ ท่านรวยแล้วก็ขอให้ท่านรวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ บุญกุศลของทุกท่านยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่ทุกท่านเข้ามาเมตตาคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ เมตตาช้างชราทั้งสองเชือกได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านช่วยเติมคะแนนนะคะ ให้คุณยายนะคะ ได้ทานก่อน4 ทุ่มนะคะ ถึง4 ทุ่มคุณยายก็ปิดไลฟ์แล้วนะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋าพ่อพระแม่พระท่านใดอยากจะเมตตาก็กราบเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ฝากเมตตาคุณยายด้วยนะคะ คุณยายนะคะอาปากกว้างมากเลยนะคะ กินเก่งมากเลยนะคะ แม่มะลิเรานะคะ แม่แม่ท่านใดนานๆทีได้เห็นแม่มะลิก็ถ่ายคลิปลงทุกวันนะคะ มีเมื่อวานวันเดียวนะคะ ที่ยายไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าฝนตกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสองเชือกนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เมตตาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า กราบขอบพระคุณมากๆจ้า